แจ้งข่าวดีล่าสุดนะคะครม.อนุมัติวงเงิน 7,500 ล้านบาทช่วยเหลือประชาชน 4 เดือนด้วยกัน เป็นมาตรการอะไรได้รับเงินแบบไหนสรุปให้ฟังในคลิปนี้ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะพบกับเกดที่นี่เพจสารดีกับพี่เกดค่ะวันนี้นะคะวันที่ 5 กุมภาพันธ์ ปี 2565 อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเหมือนเช่นเคยค่ะล่าสุดนะคะทางครม.ก็มีการอนุมัติเงินช่วยเหลือประชาชนวงเงิน 7,500 ล้านบาทค่ะ 4 เดือนด้วยกันนะคะกลุ่มไหนจะได้รับสิทธิ์และเป็นมาตรการอะไรก่อนไปรับชมรับฟังข่าวสารนี้พร้อมๆกันก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคลิปนี้นะคะก็เป็นข้อมูลจาก Facebook Fanpage อนุชาบูรพชัยศรีนะคะเขาได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารให้ประชาชนได้รับทราบไว้ดังนี้นะคะว่ามติครม.นะคะเห็นชอบมาตรการช่วยเหลือค่าไฟฟ้าเพื่อบรรเทาผลกระทบต่อประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ราคาพลังงานที่สูงขึ้นนะคะวงเงินเนี่ย 7,500 ล้านบาทค่ะสำหรับกลุ่มที่เป็นบ้านพักอาศัยนะคะแล้วก็ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 300 หน่วยต่อเดือนโดยให้ส่วนลดค่าไฟฟ้าแก่ผู้ที่ใช้ไฟฟ้าบ้านพักอาศัยในพื้นที่ต่างๆดังนี้นะตั้งใจฟังกันให้ดีนะคะทุกคนแล้วก็ไปเช็คดูนะคะว่าเราใช้ไฟอยู่ในเกณฑ์ที่ได้รับสิทธิ์ไหมและอยู่ในพื้นที่ที่เขากำหนดหรือไม่นะคะ อันดับแรกนะคะก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคการไฟฟ้านครหลวงนะคะผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัยที่เป็นผู้ใช้ไฟฟ้ารายย่อยของกฟผ.และผู้ใช้ไฟฟ้าในพื้นที่บริการของกิจการไฟฟ้าสวัสดิการสัมปทานกองทัพเรือนะคะช่วยเหลือเป็นระยะเวลา 4 เดือนด้วยกันนะคะตั้งแต่ค่าไฟฟ้าประจำเดือนมกราคมไปจนถึงค่าไฟฟ้าประจำเดือนเมษายนปี 2566 ค่ะโดยกำหนดให้เป็นส่วนลดค่าไฟฟ้าก่อนการคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่มดังนี้นะคะกลุ่มแรกค่ะผู้ใช้ไฟฟ้าระหว่าง 1 ถึง 150 หน่วยต่อเดือนนะคะให้ส่วนลดค่าไฟฟ้าหน่วยละ 92.04 สตางค์โดยมีผลต่างค่า FT เรียกเก็บและส่วนลด 1.39 สตางค์ต่อหน่วยกลุ่มที่2นะคะจะเป็นผู้ใช้ไฟฟ้าระหว่าง 151 ถึง 300 หน่วยต่อเดือนค่ะให้ส่วนลดค่าไฟฟ้าจำนวน 67.04 สตางค์ต่อหน่วยโดยมีผลต่างค่า FT เรียกเก็บและส่วนลดนะคะ 26.39 สตางค์ต่อหน่วยค่ะแล้วก็คาดว่าจะมีผู้ได้รับการช่วยเหลือรวมทั้งสิ้นประมาณ 19.66 ล้านรายนะคะใช้งบประมาณรวมในกรอบวงเงินไม่เกิน 7,500 ล้านบาทหรือประมาณ 1,868 ล้านบาทต่อเดือนค่ะ เป็นระยะเวลา 4 เดือนนะคะ นอกจากนี้ก็ยังได้เปิดเผยว่าที่ผ่านมานะคะ คณะรัฐมนตรีเนี่ยได้มีมติเห็นชอบมาตรการด้านราคาค่าไฟฟ้าโดยให้การลดอัตราค่าไฟฟ้าผันแปรหรือว่าค่า FT ให้แก่ผู้ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 300 หน่วยไปแล้วนะคะ เป็นระยะเวลา 4 เดือน คือตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคมปีที่แล้วนะคะ ปี 2565 และต่อมานะคะก็ได้มีการเห็นชอบช่วยเหลือค่า FT แก่ผู้ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 500 หน่วย 4 เดือนด้วยกันนะคะ ตั้งแต่เดือนกันยายนจนถึงเดือนธันวาคมค่ะทำให้รัฐบาลนะคะได้ช่วยค่าไฟฟ้าแก่ประชาชนกลุ่มเปราะบาง ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ราคาพลังงานที่สูงขึ้นไปแล้วกว่า 18,353 ล้านบาทนะคะ รอบของเดือนมกราคมจนถึงเดือนเมษายนปี 66 นี้นะคะ จะได้เฉพาะกลุ่มเปราะบางที่ใช้ไฟไม่เกิน 300 หน่วยเท่านั้นค่ะ ใครอยู่ในกลุ่มที่จะได้รับการช่วยเหลือนี้บ้างนะคะ คอมเมนต์แสดงตัวกันด้วยนะคะบิลค่าไฟเดือนมกราคมที่ผ่านมาใครได้ลดไปกี่บาทได้เท่าไหร่กันบ้าง แสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปนี้ค่ะสำหรับใครที่มาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ไม่อยากพลาดสิทธิประโยชน์เงินเยียวยาจากทางภาครัฐ กดติดตามกันไว้ได้ค่ะ เกตอัปเดตข้อมูลข่าวสารให้ทุกคนได้ฟังทุกวันที่นี่เพจสาระดีกับพี่เกดสำหรับในคลิปนี้นะคะต้องจบเพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ